สวัสดีครับวันนี้พบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ผมมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ 29 เดือนมิถุนายน 2566 อันดับแรกจะพาไปดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงาน DRC ไม่ต่ำกว่า 35% วันนี้กิโลกรัมละ 43.30 บาท ราคาวันนี้ยังทรงตัวเหมือนกับเมื่อวานนะครับราคาท้องถิ่นจะอยู่ที่ 40.30 บาท ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน 3% ราคา 46.55 บาท วันนี้ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ 0.15 ราคาท้องถิ่นอยู่ที่ 43.55 บาท ยางแผ่นรมควันชั้น 3 ไม่อัดก้อนราคา 47.24 บาท ปรับลดลงมาที่ 0.44 ราคาท้องถิ่นอยู่ที่ 44.24 ยางก้อนถ้วย DRC 100% วันนี้ 41.47 บาท ราคาทรงตัวเหมือนเมื่อวานนะครับราคาท้องถิ่นอยู่ที่ 38.47 บาท ยางก้อนถ้วย DRC 50% สดวันนี้ 20.73 บาท ราคายังทรงตัวนะครับราคาท้องถิ่นอยู่ที่ 17.73 บาท ยางก้อนถ้วย DRC 55% พักชั่วโมง 22.80 บาท ราคายังทรงตัวนะครับราคาท้องถิ่น 19.80 บาท และยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ 24.79 บาท ราคาก็ยังทรงตัวนะครับราคาท้องถิ่นก็จะอยู่ที่ 23.79 บาท นั่นเองครับและนี่ก็คือข่าวเรื่องราวเกี่ยวกับราคายางพาราประจำวันนี้ยังผันผวนนะครับและสุดท้ายนี้ก็จะพาไปชมตารางการซื้อขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยนะครับ